ก็สวัสดีครับผม คนรักไก่ต่อทุกท่าน ที่เข้ามารับชมกับผมบ่าวบึงกาฬนอนนาครับผม วันนี้ก็มีพี่ๆน้าๆมาเยี่ยมชมถึงบ้านครับผม ก็ขอบคุณมากๆครับผม ที่อุตส่าห์เดินทางมาครับผม อยู่ใกล้ๆนี่แหละครับผม ก็ขอบคุณมากๆพี่ขอให้ร่ำๆรวยๆครับผม วันนี้ก็มีไก่หนุ่มมาให้ชมครับผม เป็นไก่หนุ่มครับผม ช่วงนี้ก็หน้าฝนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวทยอยลงให้ชมเรื่อยๆครับผม พามาชมน้องไก่ อายุอยู่ประมาณ 3 เดือนครับผม ก็ขอบคุณพี่ๆนะที่ติดตามและรับชมครับผม สนใจก็สอบถามพูดคุยกันได้เพิ่มเติมครับผม เป็นไก่แจ้สร้างอาชีพสร้างรายได้แก่ครอบครัวเราได้นะครับผมนะ เลี้ยงเพื่อความสวยงามครับผม ไม่ได้มีแต่ว่าจะได้ทรมานเขาหรือรังแกเขาครับผม เลี้ยงเพื่อความสวยงาม เพาะพันธุ์ขยายสายพันธุ์ของไก่แจ้ครับผม เพื่ออนุรักษ์ไว้ดูให้ลูกให้หลานไว้ชมครับผม เลี้ยงไว้ที่สวนก็ได้ครับผมไว้ชมเนาะยามเช้าครับผม ไว้ฟังเสียงขัน ความสวยงามของเขาครับผม เพราะว่าไก่เหลือข้าวกินจากที่เรากินไม่หมดแล้วก็ให้น้องเขาดีกว่าเราจะทิ้งเปล่าๆครับผม เศษข้าวเศษอะไรแล้วก็เลี้ยงไปเพื่อประกอบอาชีพก็ได้ครับผม เลี้ยงเพื่อความสวยงามเพื่อดูเล่นแล้วก็เสียงขันครับผม ชอบเสียงขัน ก็สอบถามพูดคุยกันได้ครับผมแอดไลน์กับผมบ่าวบึงกาฬนอนนาครับผม ฝากพี่ๆน้าๆครับผมที่ชื่นชอบ ไก่ต่อไก่แจ้ แก้มขาวครับผม จะมีแก้มแดงก็มีนะครับเนาะส่วนชุดนี้ก็จะเป็นลูกผสมครับผมทั้งคู่เลย ดูจากหางชัยสองเส้นนะพี่นะ ก็ออกมาเยอะช่วงนี้ก็น้องไก่เป็นฤดูฝน จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับผม เดี๋ยวก็ทยอยจะลงให้ดูเรื่อยๆครับพี่ ก็สามารถคอมเมนต์สวยๆก็ได้เข้ามาได้ครับผม ขอบคุณครับผม ทักทายกันได้นะครับผม ก็ขอบคุณมากๆ เช่นเคย อีก 2 เดือนก็น่าจะใช้ได้ครับผม เพราะว่าน้องไก่ก็เริ่มโตขึ้นครับผมกำลังน่ารักครับผม ช่วงนี้กำลังน่ารัก เป็นไก่หนุ่ม 3 เดือนขึ้นครับผม ดูนะครับผม สวยๆ ออกลูกผสมครับผม ออกสีส้มๆหน่อย ก็ไม่ค่อยเปรียวเท่าไหร่ครับผมปกติ จะเปรียวครับผมถ้า มีใจรัก ในการเลี้ยงไก่ต่อก็จะ สนใจกับเขาทุกวันพูดคุยกับเขาทุกวันเขาก็จะไม่เปรียวครับผมและไม่ดื้อครับผม สามารถเลี้ยงได้ครับผม เป็นไก่บ้านเรานี่แหละครับผมผมก็อยู่บึงกาฬครับผมเป็นคนอีสานด้วยกำเนิดครับผม อยู่แถวภูวัวภูลังกาครับผมภูทอก แล้วก็บึงโขงหลงครับผมที่ใกล้เคียงกับผม ท่านใดผ่านไปผ่านมาก็เที่ยวแวะเยี่ยมชมได้ครับผม กินข้าวกินน้ำกันยินดีต้อนรับทุกท่านครับผม ที่เข้ามาพูดคุยหรือว่าผ่านทางมาครับผม แนะนำได้ครับผมจะแนะนำหรือว่าพักที่ไหนได้หรือว่าไปตรงไหน ได้ครับผมสอบถามเข้ามาได้พูดคุยกันได้ครับผม เผื่อท่านใดแวะมาครับผม เห็นพี่ๆท่านที่เดินทางบ่อยๆเผื่อท่านเดินทางมาแถวนี้ก็แวะได้ครับผมเผื่อผ่านทาง นะครับเนาะทักทายกันได้ครับผม ชอบเลี้ยงครับผม มันสวยดีครับผมเพื่อความสวยงามเพื่อ ประกอบอาชีพก็ได้ครับผม ก็รอชมเรื่อยๆครับผมเพราะว่าช่วงนี้ก็ที่ผมว่าแล้วครับผมภารกิจก็หลายอย่างครับผม ทยอยลงให้ดูเรื่อยๆครับผม เพราะหน้าฝนเนี่ยออกไปก็ไปดูแล้ว ว่าจะเอามาให้ชมก็มันหางมันไม่สุดครับผมหางมันไม่ยาว ดูไม่สวย ก็ ชมครับผมเดินไปเดินมาก็ให้ข้าวไก่ครับผมให้แล้วแหละ ช่วงเย็นๆให้ข้าวไก่ ท่านใดสนใจก็สอบถามกันได้ครับผมพูดคุยกันได้ ช่วงนี้ก็ช่วงทำกับสวนยางอยู่ครับ ก็ไปตัดยางอยู่ช่วงนี้ก็เป็น หัดฝึกใหม่อยู่กรีดยางใหม่ครับผมตัดยางใหม่แนะนำกันได้นะผมนะ บางทีก็กรีดยังไม่คล่องเท่าไหร่เพราะว่าช่วงนี้ก็ พยายามช่วงหน้าฝนนี่กรีดแล้วก็ฝนมาครับผมฝนมาก็คือทิ้งครับผม ก็ขอบคุณที่รอชมสวยๆครับผมน้องไก่สวยๆ เดี๋ยวมีเข้ามาเพิ่มอย่างนี้ครับผมเดี๋ยวผมลงให้ชมนะครับเนาะ ช่วงนี้ ก็สอบถามกันได้ครับผม ตัวนี้อายุน้องไก่ก็เท่ากันครับรุ่นเดียวกัน แก้มขาว ส่วนแข้งก็เป็นตะกั่วครับผมแข้งตะกั่ว แข้งตะกั่ว ดูปีกครับผม จะออกไม่ดำนะครับผมนะ ออกสีส้มครับผมตัวที่สอง เสียงขันก็ใช้ได้อยู่ครับผมเสียงตัดอยู่ ได้ยินยามเช้าๆกำลังหัดขันครับผมเหมือนไก่น้อยหัดขันแหละครับผม ก็ได้แก๊กประมาณนี้ครับผมนี่กำลังกินข้าวครับผม ช่วงเวลาเย็นๆ ตัวที่ หางยาวนี่จะสวยอยู่แต่ว่าอีกตัวหนึ่งก็หางยังไม่สุดครับผม เผื่อ FC ชอบรุ่นเล็กๆครับผมเผื่อ ก็ฝากขอบคุณครับผมที่ติดตามและรับชมให้กำลังใจกับบ่าวบึงกาฬนอนนาครับผม ขอบคุณท่านที่เข้ามาใหม่คอมเมนต์สวยๆให้กำลังใจ พี่ๆนาๆครับผม น้องๆครับผม ยินดีพูดคุยกันได้ครับผม แนะนำกันได้ครับผม ขอแค่กำลังใจได้มีในการทำคลิป แล้วก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับผมทำให้ดีที่สุด สัก2 เดือนจะสวยเลยครับผมเนี่ยเพราะว่าไก่จะได้อยู่ประมาณ 4-5 เดือนหรือ6 เดือนอย่างนี้ครับผมสวยเลย ถ้าไก่สวยจริงๆก็น้องไก่จะอายุอยู่ประมาณ1 ปีครับผม1-2 ปี จะสวยครับผม อันนี้เป็นไก่3 เดือนขึ้นครับผม แก้มขาวทั้งหมดครับผม เลี้ยงเพื่อความสวยงามครับผมครับเพาะพันธุ์ขยายสายพันธุ์ ของไก่แจ้ไก่ต่ออนุรักษ์ไว้ให้ลูกให้หลานครับผม ได้รับชม เลี้ยงไว้ในแบบในรั้วในสวนบ้านเรานี่ก็ได้ครับผมเพื่อความสวยงาม เอาไว้ปลุกยามเช้าผมเวลาไปทำงานก็ได้ครับผม น้องไก่จะออกสูงๆหน่อยครับผม พอออกลูกผสม ออกลูกผสม สอบถามเข้ามาได้ครับผมโอเคนะครับเนาะคลิปนี้ก็ ฝากขอบคุณทุกท่านครับผม ขอให้ร่ำร่ำรวยๆทุกท่านครับผม ท่านใดที่อยู่ใกล้เรือนเคียงก็สอบถามกันได้ครับผมทักทายทาง Facebook ก็ได้ครับผมมี เฟซก็เฟซบ่าวบึงกาฬนอนนา เด้อครับผม นอนนาเด้อเป็นภาษาอีสานเด้อข้างหลังครับผม บ่าวบึงกาฬนอนนา ก็ตั้งชื่อว่าบ่าวบึงกาฬนอนนานี่ผมก็อยู่จังหวัดบึงกาฬนะครับผม แต่ก็ห่างจากอำเภอจังหวัดอยู่ ประมาณ 30 โล หรือกว่านี้ประมาณนี้มั้งผมจำไม่ได้ครับผม โอเคครับผมเนาะคลิปนี้ก็ รอชมเรื่อยๆครับผมเผื่อลงให้ชมเผื่อถูกใจก็คอมเมนต์กันได้ครับผมสวยๆครับผม ขอบคุณครับผมลำลำรวยๆครับผม สาธุสาธุโอเคครับ ฝากขอบคุณครับ